เจ้าเป็นไผ คุณเป็นใคร ทำไมล้ำเส้นกันขนาดนี้พี่น้องคะ เจ้าเป็นไผ คุณเป็นใคร ทำไมล้ำเส้นกันขนาดนี้พี่น้องคะ ได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง เพิ่นได้เข้าไปคอมเมนต์ผู้บริหารค่ะ ซึ่งคอมเมนต์ถือว่าล้ำเส้นจนเกินไปไหมสำหรับคอมเมนต์นี้ แล้วพื้นที่ตรงนี้โพสต์โพสต์นี้ เจ้าบ่น่าไปคอมเมนต์แบบนี้เลย เออพี่น้องคะสำหรับคอมเมนต์นี้เพิ่นคอมเมนต์ว่ายังไง แล้วโพสต์โพสต์นั้นนะคะ เป็นโพสต์ของใครเดี๋ยวสาวไอจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก็สืบเนื่องจากประเด็นดราม่า สองสาม มื้อที่ผ่านมานี่สำหรับองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องคะ ก็ถือว่าเป็นองค์กรใหญ่ องค์กรใหญ่มากจริงๆ เพราะว่าเพิ่นมีวงหมอลำถึงสองวง แต่ก็เป็นบ้านหลังเดียวกัน ทีนี้มันเกิดประเด็นกระแสดราม่าอย่างหนักเลยค่ะ สื่อข่าวหลายๆ สื่อช่องข่าวหลายๆ ช่องก็ได้นำเสนอเรื่องราวนี้ไปแล้ว สาวไอเองก็ได้นำเสนอเรื่องราวนี้คือกัน สืบเนื่องจากนะคะมีแดนเซอร์นะคะทางด้านสาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นถือกล่าวหาว่าเพิ่นน่ะบูลลี่น้องอุ๋งอิ๋งเกี่ยวกับมือของน้องในขณะที่เพิ่นกำลังไลฟ์สดนั่นก็คือน้องต้นหลิวแดนเซอร์สาวน้อยลำเพลินโชว์ทีนี้นะคะพี่หมอนอิง คนดูแลน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเพิ่นไลฟ์สดอยู่ มีคนเข้าไปคอมเมนต์บอกพี่หมอนอิงบอกว่าแดนเซอร์ทางฝั่งนั้นน่ะเออบูลลี่น้องอุ๋งอิ๋งบูลลี่มือน้องอุ๋งอิ๋ง พี่หมอนอิงก็ได้ตอบกลับนะคะบุคคลคนนั้นไปผ่านไลฟ์บอกว่าคุณน่ะมีดีเท่าน้องหรือเปล่า เกิดได้ใหญ่มาฉันยังบ่เฮ็ดได้ส่ำน้องเลยเออจิตใจน้องสูงกว่าคุณ ถึงแม้ว่าร่างกายน้องนะคะจะไม่ได้เต็มร้อยแต่ใจน้องเต็มร้อยและจิตใจน้องสูงและดีกว่าคนที่เข้ามาบูลลี่ เรื่องนี้แหละค่ะพี่น้องคะก็ทำให้เกิดประเด็นดราม่าต่างๆ นานาเข้ามาถกเถียงกัน และก็ต่อว่าถึงนะคะทางด้านน้องต้นหลิวหรือว่าแดนเซอร์สาวน้อยลำเพลินโชว์หรือบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่าบูลลี่น้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละถึงขั้นรุนแรงมากเลยพี่น้องคะเป็นการเรียกร้องนะคะผู้บริหารให้ออกมาจัดการกับเรื่องนี้ ซึ่งผู้บริหารเองนะคะก็ไม่อยู่เฉยค่ะ เพิ่นก็ฟ้าวไปจัดการถึงแม้บอสโจยมนินทร์ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นสิบ่สำบายแม้ร่างกายจะไม่เต็มร้อยแต่ก็ต้องรีบนะคะออกมาจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดก่อนที่จะเป็นไฟลามทุ่งใหญ่โตไปมากกว่านี้ เพิ่นก็ไปที่นะคะสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่กรุงเทพสำหรับการแสดงใต้สะพานวันนั้น และก็เรียกทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกคนมาประชุมกันและก็ได้ผลสรุปว่านะคะบอสโจเองก็ได้สอบถามนะคะทางด้านแดนเซอร์นะคะที่ถูกกล่าวหาก็คือน้องต้นหลิวว่าน้องต้นหลิว มันเป็นยังไงมันเป็นจังไดได้เว้าอีหลีบ่ น้องต้นหลิวเพิ่นบอกว่าบ่ได้เว้าค่ะ ไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ เพิ่นบ่ค่อยได้มีการเคลื่อนไหวอีหยังสำหรับช่องของน้องต้นหลิวนะคะ ซึ่งวันนั้นอาจจะเป็นการไลฟ์สดแล้วมีการพูดคุยกัน ทีนี้มันมีคอมเมนต์ขึ้นมา แล้วอ่านคอมเมนต์ทำให้นะคะ คนเอาไปโยงเอาไปแซะและเกิดความเข้าใจผิดกัน แต่บอสโจเองแล้วก็ได้จัดการปัญหานี้โดยนะคะ ปิดช่องของน้องต้นหลิว เพราะว่าเป็นช่องที่สุ่มเสี่ยงจะเกิดประเด็นดราม่าบ่อยากให้มีประเด็นดราม่าอีหยังเกิดขึ้น และนะคะ ก็ได้จัดการเรื่องของแม่ติ๋มสำหรับประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้ก็คือแฟนของแม่ติ๋มมีการโพสต์ในบ้านฮักของน้องฮักแพงใช้คำรุนแรงต่อว่าทางด้านผู้บริหารเมื่อนั้นนะคะแฟนของแม่ติ๋มบ่ได้ไป เพิ่นก็ฝากบอกว่าบ่มาละดีแล้ว และไม่อยากให้มายุ่งเกี่ยวกับองค์กรของเพิ่นแฟนของแม่ติ๋มเป็นคนนอกไม่อยากให้มายุ่งเกี่ยวและทำให้เนี่ยแหละค่ะเกิดประเด็นดราม่าต่างๆเนี่ยดีแล้วที่บ่มาและก็ตัดสินนะคะไม่ให้มาและน้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะที่ถูกโยงอย่างหนักมากๆเลยเนาะสำหรับประเด็นนี้น้องเองนะคะผู้บริหารก็เลยนะคะบอกว่าถ้าน้องจะมีการไลฟ์สดเนี่ยให้น้องไลฟ์สดในช่องของน้องเองก็นะคะสำหรับคนอื่นเนี่ยก็ให้แยกออกจากกันน้องต้นหลิวน้องฮักแพงก็เป็นการแยกน้ำออกจากปลาซึ่งนะคะน้องฮักแพงไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นดราม่าอะไรนี้เลยแต่น้องเองก็ถูกโยงเนาะพี่น้องขากับประเด็นดราม่านี้บอสโจเองก็ได้มาแยกประเด็นนี้ออกและประเด็นหนึ่งพี่น้องขาที่เซาไอเว้าข้างต้นพี่น้องขาก็มีคนมาต่อว่าทางด้านผู้บริหารอย่างหนักเลยซึ่งจริงๆแล้วที่เรามองเห็นเนาะผู้บริหารไม่ได้อยู่เฉยนะคะสิ่งที่ผู้บริหารทำเนี่ยเพราะรักองค์กรรักน้องอุ๋งอิ๋งเออเพิ่นก็ได้บอกแล้วว่าสถานะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเป็นลูกสาวของผู้บริหารใครจะพูดถึงลูกสาวเพิ่นจะมาว่าลูกสาวเพิ่นเนี่ยให้นึกถึงสถานะลูกสาวเพิ่นก่อนว่าลูกสาวเพิ่นเป็นใครมาจากไหนแล้วคุณนะคะเป็นใครก่อนที่จะมาบูลลี่น้องแล้วมาว่าให้น้องเนี่ยต้องนึกก่อนนะว่าลูกสาวเพิ่นเนี่ยคือลูกสาวผู้บริหารนะนี่คือนะคะสิ่งที่บอสโจยมนินทำและบอกเลยว่าเอ่อบอสโจยมนินนะคะผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเพิ่นจัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความคิดของเพิ่นเพิ่นวางแผนไว้ดีแล้วเอ่อบอกเลยว่าบอสโจยมนินเพิ่นวางแผนคิดวิเคราะห์ไว้แล้วว่าเพิ่นจะจัดการยังไงให้ผลมันออกมาดีที่สุดและดีสำหรับองค์กรดีสำหรับตัวศิลปินทุกคนเพราะว่าการเป็นผู้บริหารมันไม่ใช่เรื่องง่ายยิ่งมีคนเยอะมากเท่าไหร่ปัญหาก็เยอะมากเท่านั้นและต้องมีความเป็นธรรมจิตใจโอบอ้อมอารีและมองการไกลพี่น้องขานั่นก็คือผู้บริหารอย่างบอสโจยมนินทร์แต่ก็ไม่วายพี่น้องขามีคอมเมนต์เข้ามาต่อว่าทางด้านผู้บริหารว่าเป็นหยังคือบ่ออกมาจัดการกับประเด็นนี้จักเทื่อปล่อยให้ลูกสาวอย่างน้องอุ๋งอิ๋งถูกบูลลี่ถูกทำลายเนี่ยพี่น้องคะเข้าไปคอมเมนต์ในไหนรู้ไหม ในโพสต์รูปของลูกสาวนะคะ ของบอสโจอย่างน้องลำแพนลำเพลิน เพิ่นไปเม่นว่าจังใดฮู้บ่พี่น้องคะเพิ่นเม่นไว้ว่าจังซี่พี่น้องคะ ลูกที่หาเงินเข้าวงไม่ออกมาปกป้องสงสารออมาก เออ เพิ่นได้โพสต์รูปน้องลำแพนกับลำเพลินเฉยๆ แต่ว่าคอมเมนต์นี้ก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะ บอกว่าลูกที่หาเงินเข้าวงนะเป็นหยังคือบ่ปกป้อง เออสงสารน้องออมากๆเลยบ่ได้มีแค่คอมเมนต์คอมเมนต์นี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าปากก็บอกว่าลูก พอเขาบูลลี่ลูกก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติ เอฟ ซี เขาไม่ได้กินหญ้าเด้อบอสเอ้ยเขากินข้าวครับ อืม คือนะคะต่อว่าบอสโจโยมนินทร์ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าบ่ออกมาปกป้องน้องนะคะ เอฟ ซี ไม่ได้กินข้าวไม่ได้เอ่อ เอฟ ซี กินข้าวไม่ได้กินหญ้านะ คือพี่น้องคะเราต้องแยกประเด็นให้ออกเด้อผู้บริหารนะคะเขา มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะสำหรับการจัดการเรื่องประเด็นดราม่าต่างๆในองค์กรการจัดการคนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องยากผู้บริหารเขาก็ต้องคิดทางออกที่ดีที่สุดให้กับทุกๆคนเท่าให้กับองค์กรและเราก็มั่นใจว่าบอสโจโยมนินนะคะเพิ่นพร้อมที่จะปกป้องลูกสาวอย่างน้องอุ๋งอิ๋งแน่นอนเพิ่นฮักคือจังลูกเพิ่นอีหลีอย่างซอนุชเองนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะโพสต์รูปน้องอุ๋งอิ๋งรัวๆไม่ต้องไปคิดแทนเขาว่าต้องคิดแทนนะคะผู้บริหารหรอกสำหรับประเด็นนี้อย่างที่ว่าค่ะเราเป็น เอฟ ซี เราเป็นแฟนคลับเรารัก หมอลำเราก็แค่ไปชมไปเสพหมอลำเรารักศิลปินเราก็แค่ support นะคะสนับสนุนเขาและเราต้องสนับสนุนในทางที่ถูกที่ควรไม่ไปล้ำเส้นผู้บริหารจนเกินไปไม่ล้ำเส้นศิลปินจนเกินไปเนาะเราต้องแยกให้ออกนะคะพี่น้องคะไม่ใช่ว่าเราจะคิดอะไรเราก็จะให้เขาทำแบบที่เราคิดซะหมดเลยมันมีเหตุและผลสำหรับการตัดสินใจของผู้บริหารและครั้งนี้ผู้บริหารเองก็ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วเสียงส่วนมากพี่น้องคะก็เห็นด้วยกับทางด้านผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างบอสโจซึ่งก็มีแค่เสียงส่วนน้อยนั่นแหละที่ยังมาต่อว่านะคะมาคอมเมนต์แบบนี้ซึ่งมันล้ำเส้นเกินไปอย่างที่สาวไอบอกและเรานะคะเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับ เรานะคะรักศิลปินเราได้แต่อย่าล้ำเส้นเขาเกินไปมันจะอึดอัดศิลปินสิอึดอัดผู้บริหารเองก็จะอึดอัดพี่น้องคะอ่าถ้าเรารักใครเราควรรักเขาในทางที่ถูกที่ควรนั่นก็เหมือนการรักลูกนั่นแหละรักลูกเราก็ต้องปล่อยให้เขามีชีวิตในรูปแบบของเขาในสิ่งที่เขาคิดเรารักศิลปินเราก็ต้องปล่อยให้เขานะคะมีชีวิตในรูปแบบของเขาแต่เราก็ยังสามารถชี้แนะทางที่ถูกที่ควรได้นะคะแต่แค่ไม่ไปล้ำเส้นจนเกินไปเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะสาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ